เดี๋ยวมึงเจอดาบชุบน้ำมันหมูกูพวกเหี้ย
เอา
พี่ปอบับยัง
คันหูเลย
บับแล้วบับแล้วบับแล้วมึงเข้ามาเอาเก๊
อะไรอย่างงี้
พวกเหมือนพวกธรรมะวะพอเวลาอัดคลิปแล้วปากแซบไอ้เหี้ย
ข้างหลังพี่บับแล้วใช่ไหม
อัดยังเหรออัดยัง
หิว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 
ไอ้แปงมึงรู้ป่ะเวลา เวลามึงอมไมค์อ่ะมันไม่ได้ยินนะเว้ยในคลิปมันเป็นเสียงปกติ
ทำไมมันไม่หิววะน้องอ๋อตั้ง
เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ยลืม
แปลงแปลงแล้วโค้ดโค้ดวันนี้
ลืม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 อะไรละลืมอะไรละ
แปลงอะไรวะเมื่อกี้ใครว่าแปลงแปลงอะไรวะ
โค้ดที่มึงส่งมาในดิสคืออะไรสิบโค้ดเมื่อวาน
ไม่ใช่เหี้ยไปเติมนะนั่นของไอ้ดีเหี้ย
เรียบร้อย
โค้ดที่ทำไม
ไอ้ไวเปอร์เติมของไอ้ดีไอ้ดีเติมของไวเปอร์ก็เจริญพร
วอไอ้สัตว์วอก่อนไอ้เหี้ย
มัวซั่วกันไปหมด
เออ
ไม่ได้มัวซั่วกู
โอ้ยด้านไงสัตว์เอ้ย
ไอ้ดาบนั้นขึ้นสนองใครวะ
โดนอะไรวะยากิไอสัตว์
ไม่รู้เหมือนกันเยอะ เยอะ
ผมค้างสัตว์เอ้ย
เอา
เอ้า
อย่าอย่าอย่าแกล้ง
อย่าซื้อรถ
อย่าอย่าเอา
ปอมที่มัน
ไปเบิดเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันไม่รู้มันกูก็สงสารนะไม่รู้มันจะสะท้อนใครไอ้เหี้ยดูดิบึ้มบัมบึ้มบัมเหี้ย
โอ้โห
วันนี้มันมาเยอะยังวะ
แค่ก่อน
ไม่เยอะ
ปกติไวเปอร์อันเนี้ยปกติ
ถ้าเราคิดว่ามันเยอะมันก็จะเยอะแต่ถ้า
มันจะเยอะเออ
ปั้นก่อนดิจะได้เปลี่ยนบล็อก
แตกแล้วแตกแล้ว
มันแตกแล้ว
เหี้ยเป็นไงไอ้เหี้ยซิดดิกเจอดาบน้ำมันหมูกูฟาดล้มหน้าขมำตำบอลไปเลยไอ้เหี้ย
เออมันน้อยกว่าเราเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่เอไอโดนกูสี่สัตว์
ว้ายล่วงเลย
เอ๊ะไอ้โจเขาลืมกดยาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยบางอย่างกระดาบ
หู
ไงสัตว์โดนเล่นม่วงไงมึงไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยร้อยซีเปิดไมค์มาคุยกันก่อน
ในบ้านเต็มเลยในบ้านเต็มเลย
บ้านเราหรือบ้านนั้น
เจเจไอ้เหี้ยจุ่มอยู่ตรงนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยนั่นไงว่าละ
จุ่ม จุ่มด้วยกูจุ่มด้วยกูจุ่มด้วย
ท็อปท็อปไอ้แปงมันบอกให้ท็อปเฮ้ยมันบอกว่าท็อปบอกมันด่าเหรอ
บ้านบ้านสองตัวบ้านสองตัว
อะไรโพอะไร
ไอ้แปงมันบอกท็อปท็อปยุมันด่าทำไม
บ้าไม่ดูหลักฐานยังมีอยู่
เอกช่วยกูก่อนหันหลังมา
ไอ้เหี้ย
หลักฐานยังมีอยู่ไวเปอร์
เด็กเด็กเอาตัวกูมาพิมพ์ด่าคนอื่นไอ้เหี้ยแล้วก็มาโทษว่ากูพิมพ์ไอ้สัสเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล้มไปเองนะชีวิต
ในบ้านในบ้านแอร์อยู่ในบ้าน
ชีวิตแรกชีวิตดิโอ้โอ้
ไอแอร์อยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ยโผไม่มาเหรอวะทำไมไม่เห็น
มามามา
เห็นว่าบักแอ้บักแอ้มันทำอะไรบักแอ้
ไอ้โผแม่งมันเกิดย้อนหลังกูวางกูอยู่ตรงไหนมันเกิดตรง
แค่นี้ก็จบแล้ว
ดาบดาบในบ้าน
ไปชีวิตแรกชีวิตก่อน
ไหนโผ
นี่ไงไอ้โจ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 เออรวมแล้ว
ช่วยตีนี้เออสวยสวยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โพโพโพเอาไปสองหมื่นเก้าโพไซ
ปันขวาปันขวาฮัลโหล
หน่อยหน่อยหน่อยริ้วริ้วริ้ว
ยิงเข้าไป
อะไร ขอโทษ
แจ็คป่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เฮียนา
มือไวไปเหรอ
โดนนินโง่นี่ตีตายเฮีย
มือไวไปนิดหนึ่ง
อย่าลืมเปลี่ยนไดรูด็อกนะครับทุกคน
เปลี่ยนเลยจ้า
ดาบทำอะไรดาบ
ใส่รูเลอร์อยู่
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยตามแต้มเท่ากันแล้ว
เออ
ไอ้
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมาไอ้ก๊อตมา
โอ้โหมันคู่กับหาเลยว่ะ
ไอ้ก๊อตมา
โอ้มันล็อกฆ่ากูไม่ตายว่ะ
พวกมึงพวกมึงโซนปั้นให้กูดิพวกมึงเล่นแบบนี้ดิ
ปล่อยจะได้ปิดปั้นในไวหน่อย
เออออกมาตีปั้นดิออกมาตีปั้นดิ
โซนอยู่โซนอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยโอเซ็กซี่เข้าดอทเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่ไม่เล่นหนังเมียเหรอวะไอ้สัส
เฮียแอะแม่ง วิ่งมั่วเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเบนซ์ต้องเบนซ์มึงต้องอยู่ในบ้านเบนซ์
แต่มัน
ก็อยู่นี่ไง
ปล่อยมาปอไม่ใช่แจ็คนี่
เรือชนะอีก
ไอ้กูแก้แล้วเอก
โอ้ยเฮียแก้ไม่ทัน
ไม่แพ้หรอก
แก้มึงรอบหนึ่งแล้วนะ
การอีแอหน่อยอีแอมันเข้าบ้าน
โอ้
เฮียหมอหมอเราเต็มกราฟเลยเฮีย
เหี้ยไม่รีเฟกวัยรุ่นเลยสัตว์เบนซ์โอ้โห
อ่ะกูฟ้าม่วงให้รัวๆอ่ะ
มันไม่เห็นเมื่อกี้มันสิงเสามาไม่เห็น
ไป
ไม่เห็นตอนมันทะลุเสามาเนี่ย
พี่ปอหมอพี่ไม่หิวปะวะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เรียบร้อย
สวย
นี่ซาเวียโดนเข้าสอบ
ถอนไอ้เหี้ยโผล่ไอ้เอาถอนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โหเยอะ
ทั้งไอ้โผล่ทั้งไอ้
เดี๋ยวนี้
ปั้นเกิดเด้อปั้นเกิดขวาเด้อ
เดี๋ยวกูทำหน้าที่ของกูเองแล้วกันงั้นอ่ะ
ทำไมก๊อตมันฉลาดจังวะมันล็อกนิน
เหี้ย
อ้วกอ้วกอ้วกไอ้เหี้ยโดนตี
แก้ให้หมอยิงแล้วกูแก้แล้วแจ็คไปเลย
เออ
ล็อกมาก็โดนพิษที่มึง
โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นหมัดนี่มัน
เมเปอร์เห็นที่ผมส่งอีส่งคลิปไปบ้างเมื่อกลางวันอ่ะ
เออมึงไปด่าเขามึง
ด่าไอ้เหี้ยอะไร กูกดอีโมใส่มันแล้วมันหัวร้อนนี่ให้ดูอ่ะไอ้สันให้เหี้ยดูจุดแล้ว
เข้าไปบ้านสองตัวนะ
ไอ้กิมด้วย
อันนี้อ่ะ
ใครตายเกิดบ้านใครตายเกิดบ้านไปเคลียร์ดาบ
เออเออเออแล้วเออเออแล้ว
อุ้ยสวย
ไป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 
เออเออแล้ว
มัน
เอาอีกแล้ว
ไอ้โพไอ้โพมันก็ไม่ยิงกูไม่กิม
หลัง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 
อ่าอ่า
เบนมาไงเนี่ยเบน
ไอ้เหี้ยชีวิตและชีวิตชีวิตและชีวิต
กูยอมไปแล้วยอมไปแล้ว
ลงล้างไอ้เหี้ย
เบนมึงทำหน้าที่โดดนะเพราะว่า
อ่าตีมันตีมัน
เฝ้าต้องกูไอ้สัตว์ไม่เฝ้า
ไอ้เหี้ยทำหน้าที่โดด
ไอ้สัตว์ไม่มีดาเมียตีกูเลยควาย
กูไม่กูไม่ใช่โด่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นเลย
ปันปัน
ชีวิตและชีวิตมา
บ้าน
โอ้ยังไม่จบเลยมึงพิมพ์ด่ามันโง่ซะแล้ว
กูพิมพ์ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
มันด่าเราเล่น
เอ๊ะแอร์เข้าบ้านแอร์เข้าบ้าน
โอ้โหเฮียโดนพิษนิน
กูเออ
มันด่าเราหรือเปล่าดูดี
แอร์เข้าบ้าน
นี่ชีวิตแรกชีวิตชีวิตแรกชีวิต
แก้หมอหน่อยแก้หมอโอ้โหเย็ดแม่ไม่มีใครแก้
เอ้าซอยไปเอกกูสละชีวิตแล้ว
แก้ให้แล้ว
สวยสวยสวย
ต้องเป็นหน้าที่มึงเลยเว้ยที่ตีมดงานสามตัวตรงนั้นมึงเห็นว่ามดงาน
เฮ้ยโยกเข้าบ้าน
ตาย
ที่กูตายมึงใจเย็นๆดิเพื่อนกูแยกภาคไม่ได้
มดงาน
มันผมปั้น มันผมปั้นมันผมปั้น
ไอ้เชี่ยไอ้กอดมา
มาโอ้ย
เชี่ยมันเยอะจัดเลยว่ะมันเยอะแยะเลยครับ
เยอะจริง
ไม่เยอะหรอกเราเยอะกว่าแต่เราออกไม่พร้อมกัน
พี่เบนหนีไป
โอ้โหชีวิตและชีวิต
โอ้โหข้างนอกแม่งโอ้โหโอ้โห ปั้นมันนะเอกเอกจะเกิดยังเอก ไปปั้นมันปั้นมันปั้นมัน
กูมาเปิด
ปั้นยังไม่แตก
ช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วเออ
โอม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 ไปเตะดาบเตะดาบ
เตะดาบไอ้สัตว์
เตะดาบ
ทำไมอ่ะ
ในบ้านนี้มีตัวป่ะลงมาลง
เตะดาบนะ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบนเอ๊ะ
เออ
สวยมาก
จามหน้ากู
ไอ้จามหน้าโผย
ติดกล้องเลยเหี้ยแม่งจามไปสองเด้งอ่ะบอกบอกบอก
แม่แหว
เหี้ยโดนจามหน้าไอ้สัตว์
สวยสวยสวยกูเองกูเองพินนะกูเอง
แจ็คหมอมึงไม่หิวอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไอ้
อุ้ยชีวิตแรกชีวิต ตาย
เออสวย
นะมึงชีวิตแรกสี่ห้าชีวิตเลยดิ
ปั้นปั้นปั้นมันเกิดแต่กี่โดดปั้นมันเลย
อยู่อยู่
ปวนปั้นไว้
ไอ้
ปั้นเราเกิดปั้นเราเกิดปั้นเราเปิด
ปั้นเกิดขวา
ปั้นเราเกิดขวา
ไอ้คิมหลุดเหรอ
ใช่พี่ไอ้
โอ้
ค้าง
จบแล้ว
โมโตถูกหัว
มัวแต่ไปเล่นธรรมะโอ้ยิม
โอ้ย
ขอโทษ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 
โทษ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 โอ้ย ร้อยสี่นี่โอ้โหโอ้โห อีสัตว์
ไอ้คิมไปเล่นธรรมะทำไมกระบี่อะเหรอ
เอ้ยชีวิตแรกหลายชีวิตอยู่เมื่อกี้
ไม่เล่นพี่
มันไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น มั้ง
คิมทำไมมึงไอ้นี่วะ
อะไร
ไอ้นี่มอขึ้นโล่ทุกตัว ต้นตีน
โอ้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 
โอ้เย็ดเป็ด
เออ
ระบบสิบสอง
เหี้ยหมอกูแม่งโอ้โหเหี้ยข้างกูจะแตกอยู่แล้วกูถอกต้องรอ
อย่าลืม
เกิดอีกสัตว์
อย่าลืมกดอมยิ้ม
กดแล้วกดแล้ว
อย่าลืมกดบนยิ้มว่าโอ้โหเหี้ย
ไม่สะท้อนเลยว่ะ
เราเบนแก้แล้ว
มามาแล้วมันมาแล้วอีก
ไอ้ตีก็ตีไอ้ด่าพี่ยันไปละ
กูตีเองแล้ว
ตายตายแอร์ตาย
ปันเกิด
นี่
โพกิมไอโพสวยกิมสวยกิมสวย
ไอ้ช่วยกิมข้างหลังไอ้
ใครว่างแล้วขอหมอหน่อย
เฮ้ยโดนพิษ เย้
ไอ้ปั้นปั้น
มันตีบวกสอง เอ้ย
โอ้โห
เฮียตรงนี้ขอหน่อยดิขอหน่อยดิตรงเนี้ยขอหน่อยดิ
เนี่ยทำไมมันแก้ทันวะ
โอ้โหไม่ว่ะ มาโคมาโคมาโค
สวยอมสวย
โอ้โห
ลงตีน
โพจะหนีกูโพโพจะหนี
ตีบ้านตีบ้าน
ออกมาเร็ว
ยังไม่เกิด
อ้าวกูตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอโพมันวิ่งหนีกูเอ้าไอ้เหี้ยเอ๊ะโดนอะไรทำไมวิ่งมาตายวะ
โอ้
เหี้ยกูเกิดเร็วจังวะ
กูไม่สะท้อน
เกิดเร็วเวอร์โอ้โหเออดีดี
ใส่กูตีดีเพื่อนตายหมดเลยไอ้เหี้ย
เอาโอ้โหเฮีย
กูไม่รู้กูพิษแม่งรัวๆเลย
เอ อมันต้องสะท้อนตัวเลยวะ
ไอ้เหี้ยเบน
เฮียพี่เบน
ในตาแอเข้าบ้าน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 แอในบ้าน
สวย
โลเห็นเลยไอ้สับ
โอเค
เฮียพิษหมื่นหนึ่งไอ้
เยอะมา
สัส
ยิงหมื่น
นี่นี่นี่กูบอกแล้วอย่าตีเข่ามันต้นตีน
เฮ้ย
ตีลันฟัน
ปั้นซ้ายปั้นปั้นเกิดแล้วนะปั้นเกิดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ชวนยิงสาม
เอ๊ะแอะแอะเบนแอะลวง
ตาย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 
เอ๊ะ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 
โยมา
ที่มันเรียบเต่ามาแล้วแบบร้อง
ตาย
ไม่สวยเว้ย
เล่นลงว่าง
ไม่จบไปจังวะ
ยังยังยัง
รอยังเหรอ
ยังยังยังไม่จบใจเย็นเนาะ
โอ้ยเฮีย
มันไปวิ่งมาหาเราก่อน
อ๋ออ๋อมาหมายถึงปั้นนะนะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่านินเราโปรยพิษนะเมื่อกี้ไอ้สัตว์นิน
ดินมัน
โอ้ตีตัวสิบสองกูตีสามหมื่นกว่า
เออชีวิตอะไรชีวิต
อย่ามาดิ้น
ไปต่อ
หาพ่อไม่
ปันจาปันจาปันจา
นานๆ
หาพ่อไม่
สามหมื่น
หาพ่อไม่
ปั้นดีปั้นดี
จะกี่เข้า
ไอ้กูยังเข้าไปตายเหี้ยเลยไม่เรียกกูไปตายนะไอ้สัตว์
อุ้ยสะท้อน
อุ้ยชีวิต
ขนาดด่ามึงยังท้อนเลยเวน
โอ้มึงตายสัตว์
โอ้โห
ชีวิต
แค่ยิงเฮียโจ้เก้าหมื่น
โอ้ยไอ้เหี้ยบวกสิบสอง เหี้ยเลยเป็นบวกสิบสองเอออะไรกู
เอาดิ
ช่วยกูด้วย
เอาดิสามหมื่นไปดิสัตว์บอกแล้วด่ากูอะชุบน้ำมันหมื่น
เฮ้ยเกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว
ในบ้านอ่ะโอ้โห
บ้านเราอ่ะ
เกิดแล้วมันเกิดยังไม่เกิด
โอ้ย
เกิดแล้ว
มีดีมมีดีม
สองสามที่ห้า
เย็ดแม่ยิงไอ้เฮียโจ้ไปแสนหนึ่งพ่อมือตัวเฮียอะไรขยะขนาดนี้
มึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้สัตว์มันกาก
เฮีย
เอาละ
แอะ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 
สี่หมื่น
ตัวแม่งขยะไงไอ้เฮีย
เนาะ
อุ้ย
หมอหน่อยเกิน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 หมอหน่อย
กู เปล่าเว้ยกูเปล่านะ
เกินหมอหน่อย
เออเออเออไอ้เหี้ย
ที่ถ้า
กูมาเกิดข้างนอก
ต้องตายดิวะไอ้เหี้ย
ไอ้กิมกูมาแล้วเมื่อกี้กูเผลอกดนอก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพอ
ปั้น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 
พอปั้นตีกูเลิกกูห้าหมื่นพ่อเหอะไอ้เหี้ย
นี่กูจะทำเหมือนแอดดีกว่าว่าเข้าบ้านแม่งเลยสัตว์ไม่ได้คิว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
จุ่มกันไว้จุ่มกันไว้
จุ่มกันไว้จุ่มกันไว้เออเออ
อุ้ย
จุ่มกันไว้จุ่มกันไว้อีก
โอ้ยเฮีย
ตายวะก็ตาย
มันก็ตาย
แต่ยิง
ไปเบิร์ด
ไอ้เหี้ย
ยิงไปโดนวิถีพิน
ไม่เห็นเลยเพิ่มรอดเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไอ้เอกก็อยู่นะเว้ยมึงอยู่มองข้าง
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
โอ้ย
เยอะ
ต้องหมดเลยวะ
โอ้
มากหงายเลย
กูก็แค่วิ่งถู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 ไว้แล้วก็ตะกอให้ก็มาเอง
มา
ที่ธนูมันดีธนูมันสองสามตัว
เอ้ยไอ้ร้อยสี่สัตว์น่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ย
เอ้ยสองตัวไปต่อนี่สองกอง
ไอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านดับเข้าบ้านดับมันเข้าบ้าน
เฮ้ยพินมาพินมากูเอาพินเอง
อีโจ้
กูเองกูพิน
ตายเรื่อง
หวย
ไอ้เหี้ยหมอหน่อยได้ป่ะที่แปลงสีฟ้าไอ้ที่
เด็กไร้ค่าหนู
แอะเข้าบ้านแอะเข้าบ้าน
ที่ที่ไว้
นี่สะท้อนตายเองนะ
ยากี่
ไอ้นี่โผล่
ยี่เยอะแล้วจัดเลย
ไม่ไม่กูตายกูตาย
หัวใจให้เธอหน่อย
พื้นที่
ไอ้ยากิไอ้สัตว์เมื่อกี้สี่สิบห้าเลยไปหกสิบแล้วฮัลโหล
ก็บอกแล้วแม่มา
ที่ข้างนอกอะไรวะเนี่ย
พื้นที่อย่างเยอะพื้นที่อย่างเยอะ
ไม่รู้อ่ะพวกกูกูท็อปแม่งระเบิดไปสองกองเมื่อกี้
เออเอาเอาเอาไป
โซปั้นเราโซปั้นเรา
แต่วันนี้กูไม่เอามาร้อนอ่ะเฮียที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้พี่เข้าบ้านแล้วบ้านเต็มเลยว่ะ
ไอโซ่ถ้าสะท้อนไม่ใช่ทางอ่ะเอ้ยไปอีกแล้ว
มาปลาไอ้มะม่วงไงพี่
นอนกันเกลื่อนกลาดเลยไอ้ฝูงซากศพ
น้องเกมตามพี่มานะน้อง
ของวิ่งเร็ว
ฮิวฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอ้ยสัตว์กระทืบเลย
ปานครบครบไปเฮียมึงอะเอเนฟี่มึงจะช่วย
ตีมัน
โพไซดอนฮะมึงช่วยโพไซดอน
อันนี้ไอ้แปงกูมาช่วยแล้วอ้าวกูตาย
มาตายอยู่ข้างในหกหมื่นกว่า
เอกจัดมาเร็ว
ไอ้เฮียเอ้ยทำไมคะแนนเหลือแค่พันห้า
โอ้ยเฮ้ย
เป็นแต้มเรามาแล้วแต้มเรามาแล้ว
ชีวิตชีวิตโอ้ยชีวิตรักชีวิต
เอก
เอ้ยในบ้านในสัตว์
บ้านเราใช่ไหม
เออเกิดในบ้านเลยดิ
เยอะนะเนี่ย
เอก
เกิดในบ้านเกิดในบ้าน
ห้าพันห้าเอง
เอก
มึงก่อน
ยังหมดพอดีเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมอไม่ได้เกิดเลย
ก็อย่าเกิดสิ
ไอ้กอดดิ
ไม่ต้องเปิดหมอหรอกสองนาที
เออ
เฮ้ยแต่ก็เออแต่ก็แอะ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 
ตายวะสองหมื่นสามเฮียไอ้สัตว์
เฮ้ยคะแนนมันมาแล้วว่ะ
แอะแอะแอะ
ปานปานเกิด
ไอ้โตไป
ไม่ออกแบบปั้นก่อนไหม
ไปไปปั้นมันก่อนไปแล้ว
เนี่ยถ้าเราจะเล่นอย่างเงี้ยเราจะเสียแต้มฟรีมาก
ปั้นก่อนปั้นก่อนเอาปั้นตัวปั้นก่อนตัวปั้นก่อนฮัลโหลฮัลโหลหัวไหล่
เออปั้นปั้นปั้น
ไอ้ก๊อตก๊อตก๊อต
โอ้ยแม่
อ้าวถอนไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยไอ้ก๊อตเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
อุ้ยโดนลุมโดนลุม
เขายังไม่ร่วมกัน
เออ
ไอ้เหี้ยแพ้นะเนี่ยไอ้สัตว์สักพักหนึ่งเนี่ย
มันแพ้ไปสักพักแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย ออกมาตีปั้นสุดท้ายก่อนนี้แล้วหมอก็ไม่ต้องเกิดแล้ว
เออ
อีกสามสิบวิสามสิบวิ
กูทำหน้าที่อยู่
อันหนึ่ง
หน้าที่อยู่
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
โหสะท้อนหน่อย
สักทีวะ
โหเพื่อความปังเร็ว
มาแล้ว
โอ้โห
ชนะแล้ว
เออเออเออ
โหไม่ถอนเฉย
ไปด่าเฮียไอ้เฮียหมัดเฮียนี่หน่อยดิสัตว์
โอ้ยสัตว์โดนกระทืบ
ห้าวิห้าสี่
อ้าวถอน
อย่างตั้งเยอะไวเปอร์
แต้มดีพันละได้เยอะ
อีกสิบวิ ไปเซ็ตไปเซ็ตนาฬิกา
ตัวมาสองตัวตัวตายไปหนึ่ง
อุ้ยพอเทไม่ทำไม่ผิด
จบแล้ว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 
โอ้โห ไอสัตว์กูสะตกไปหนึ่งตัวนะเรามีเวลามากวันนี้กูตบอีกตัวไงเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เย็ดแม่จากที่สามเลื่อนมาอยู่ที่หกฟัง
น้องทีมรถยังไม่แรงพอนะลูก
คนเรามันก็ต้องรูดกันบ้าง
ตัวเราก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมั่งนี้อ่ะ
ไหนยืนดูมันก่อนมันจะพูดอะไรกัน
เฮ้ยผมเปิดได้เลยว่าลาไวเบอร์ ไง ไงเป็นไง
เข้าบิน
ไงเหรอไงเหรอ
บอก